สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนก่อนอื่นขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มารับชมคลิป ค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อค่ะหิวข้าวแห้งก็เลยได้ไข่เจียวนี่นะคะสองฟอง เนี่ยกินคนเดียวสองฟองก็พอค่ะไข่เจียวน้ำมันน้อยเด้อค่ะใส่น้ำมันน้อยๆสูตรน้ำมันน้อยสำหรับคนรักษาสุขภาพค่ะใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็มีสมุนไพรนำได้ค่ะอันหอมแดงกระเทียมค่ะหอมแดงกระเทียมใส่หอมหอมแล้วก็อร่อยนำค่ะ นี่แหละค่ะ กะเฮาก็บ่ได้มีหยังมากมายหรอกค่ะก็ใส่ไฟอ่อนๆพอเราใส่น้ำมันนิดนึงก็ใส่ไฟเปิดไฟอ่อนๆค่ะ เปิดไฟอ่อนๆใจเย็นจักหน่อย แล้วเราก็สิได้ไข่เจียวหน้าตาที่น่ากินค่ะ ใส่ไฟอ่อนๆก็ บ่ต้องใจร้อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปล่อยไฟอ่อนๆก็สิได้ออกมาเนี่ยค่ะ เป็นไข่เจียวที่หอมๆหอมกระเทียมหอมแดงค่ะพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมกับหอมแดงแซ่บค่ะ